สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีจาก Iceland นะคะ ก่อนอื่นส่งรอยยิ้มก่อนนะคะ อย่าทุกข์อย่าเศร้าอย่าโศกใดๆนะคะ ขอให้มีความสุขในวันนี้ หญิงนกเข้าครัววันนี้นะคะ วันนี้จะไม่ลงครัวค่ะ แต่เรายังอยู่ที่แกะสลักใบไม้อยู่นะคะ วันนี้เป็นแบบที่สองที่หญิงนกจะเอามาสอนทุกคน เอามาแนะนำให้ทุกคนได้ทำกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ คลิปที่สองแล้วนะคะ ของการทำพื้นฐานของใบไม้นะคะ เดี๋ยววันนี้หญิงนกจะสอนให้ทำใบไม้กันอีกรอบนะคะ แล้วก็มีน้องเขาถามว่าจับมีดยังไงให้ถูกต้องนะคะ การจับมีดที่ถูกต้องนะคะ ถ้ามันขึ้นอยู่กับลักษณะของการแกะนะคะ ถ้าสมมติว่าเราแกะเพื่อสร้างรูปทรงก่อน หรือว่าแกะพวกกลีบต่างๆ เราจะจับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้แล้วก็เราจะมีนิ้วเนี่ย นิ้วเนี่ยจะได้ไป control นะคะ แล้วก็จะจับอีกแบบก็คือจับแบบนี้นะคะ แบบนี้จับแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยใช้ในการ control สมมุติเวลาเราหยักกลีบขอบข้างนอกนะคะ ของใบอะไรพวกนี้ค่ะ หรือว่าเวลาเราจะปอก หรือว่าเวลาเราจะเลาะผิวออกอะไรประมาณนี้เราจับแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าหลักๆแล้วที่เขาจับกันนะคะ ก็คือจับแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีนิ้วสองนิ้วเนี่ยค่ะ ไว้ในการ control เวลาเราแกะสลักนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำใบเหมือนครั้งที่แล้วก่อนนะคะ เราก็เจียนใบก่อนนะคะ เจียนใบให้สวยก่อนนะคะ ทำเหมือนครั้งที่แล้วเลยค่ะ ทำให้ใบรูปทรงใบสวยงามก่อนนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ หญิงนกจะแกะให้ดูโดยที่ว่าเราไม่มีก้านนะคะ ไม่มีก้านกลางค่ะวันนี้ วันนี้จะแกะแบบไม่มีก้านกลางให้ดูค่ะ วันนี้จะทำสองแบบ ทำแบบไม่มีก้านกลาง แล้วก็จะทำใบฉลุให้ดูนะคะ อย่าลืมนะคะ การทำใบเยอะๆ การแกะรายละเอียดเล็กๆเยอะๆเนี่ยเป็นการฝึกมือก่อน เป็นการซ้อม เป็นการทำให้เรามีความชำนาญในการใช้มีดนะคะ แล้วก็การแกะ การคว้าน การหั่นก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ โดยที่ว่าใช้วิธีเดียวกันนะคะ คือหากึ่งกลางก่อนถูกไหมคะ แต่วันนี้เราจะไม่ทำเส้นกลางใบไอ้แบบเป็นมีเส้นกลางใบนะคะ เราจะทำร่องตรงกลางนะคะ วันนี้เห็นไหมคะ แล้วเราก็กรีดเฉียงมีด 45 องศานะคะ นะคะ นะคะ เห็นไหมคะ ที่หญิงนกบอกว่าจับมีดแบบนี้ เพราะฉะนั้นพอเราจับมีดแบบนี้ นิ้วชี้เนี่ย ไอ้นิ้วเนี่ย นิ้วนางเนี่ยมันจะ control ถูกไหมคะ มันจะช่วย control แล้วขวาขวาก็เหมือนกัน เราก็กรีดนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้เราจะไม่มีเส้นกลางนะคะ แล้วก็เราก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ทำแบบเดียวกันเลยกับตอนที่มีเส้นกลางนะคะ เห็นไหมคะ ลงซ้ายขวาเหมือนกันเลย เห็นไหมคะ ลงซ้ายขวาเหมือนกันเลย เนี่ย ลงซ้ายและลงขวาเหมือนกันเลยนะคะ ข้างซ้ายก็เหมือนกันนะคะ จับให้ถนัดก่อน แล้วก็ลงซ้าย ลงขวาเหมือนกัน เห็นไหมคะ วันนี้แบบทำแบบไม่มีร่อง ไม่มีเส้นกลางใบนะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ใบไม้นะคะ นะคะ แล้วก็แบบที่หญิงนกบอก การจับมีดแบบที่สองก็คือเราจับแบบนี้แล้วใช้นิ้วชี้ควบคุมถูกไหมคะ เนี่ยเวลาเราจะหยักขอบเห็นไหมคะ เราใช้แบบนี้ก็ได้ เราหยักแบบนี้ก็ได้ เราก็ไปตามช่องโหว่ที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เราจับมีดแบบนี้ เราจับอยู่สองวิธีนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราจะไปทำข้างนี้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ หรือว่าเราจะจับแบบตอนแกะเมื่อกี้ก็ได้ แล้วเราก็ลงแบบนี้เหมือนกัน ถูกไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากเลย ไม่ถึง 5 นาที สวยงามมากแล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงนกจะทำให้ดูอีกใบนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดทำใบไม้นะคะ แบบนี้ก็ง่ายเหมือนกันค่ะ เป็นการฝึกมือก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เจียนใบให้ได้รูปทรงใบก่อนเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ เป็นการฝึกซ้อมในการทำใบก่อนนะคะ อันนี้ทำแบบเส้นกลางนะคะ ทำแบบมีเส้นกลางใบเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ แต่จะมีความแตกต่างตรงที่เดี๋ยวหญิงนกจะบอกนะคะ นี่ทำเส้นกลางใบก่อนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดทำนะคะ เห็นไหมคะ ลงซ้ายขวาเหมือนเดิม นี่ ปกติหญิงนกบอกว่าให้หยักเส้นกลางใบก่อนนะใช่ไหมคะ ไม่ต้องค่ะสำหรับคนที่เริ่มหัด หยักขอบก่อนก็ได้ค่ะ ไหมคะ หนึ่ง จะได้ดูง่ายนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ลง หนึ่ง 2 3 4นะคะ เนี่ยหรือว่าลง5แล้วหลังจากนั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราค่อยมาตัด เส้นกลางใบอีกหนึ่งรอบนะคะเนี่ยโดยที่เราดูจาก ช่องที่เราตัดเอาไว้นะคะเนี่ยเราก็ปักมีดลงไปนะคะ1ถูกไหมคะ แล้วก็2อันนี้ก็จะง่ายสำหรับคนที่เริ่มหัดทำใบนะคะ แต่ว่าทำอีกแบบถ้าเราทำเส้นจากกลางใบก่อนอ่ะจะละเอียดกว่านะคะแต่อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะเวลาไปทำงานพวก แกะฝรั่งผลไม้อะไรพวกนี้เวลาจัดจานค่ะอันนี้ ที่เราไม่ต้องเน้นรายละเอียดมากนะคะ นะคะเราก็ตัดตาม ช่องโหว่ที่เราทำเอาไว้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะคล้ายกับครั้งที่แล้วนะคะแต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดทำนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะ เอาไปอีกหนึ่งแบบเลยค่ะใบฉลุนะคะใบฉลุตอนแรกเลยนะคะพอเราปอกแครอทมาแล้วเราก็ต้องหั่นแครอทให้ได้เป็นชิ้นบางก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเราใช้มีดที่คมนิดหน่อยนะคะนิดนึงนะคะไม่ใช่นิดหน่อยเนี่ยแล้วเราได้แผ่นมาแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็กรีดเหมือนเดิมให้ได้รูปทรงที่สวยงาม ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้ว หลังจากนั้นนะคะเรากรีดขอบนอกเลยค่ะลงมีดโค้งนะคะตัดตรงค่ะ1ลงมีดโค้งตัดตรง2แล้วก็ลงมีดโค้งตัดตรง3ลงมีดโค้งตัดตรง4นะคะ เนี่ยค่ะลงมีดโค้งตัดตรง5ลงมีดโค้งตัดตรง6ลงมีดโค้งตัดตรง7นะคะ ด้านขวาก็เหมือนกันนะคะตัดตรงข้ามเลยนะคะ นี่ค่ะ ลงมีดโค้งตัดตรงเหมือนกันตัดตรงข้ามกับฝั่งที่เราตัดไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาฉลุ ใบนะคะตรงช่องนะคะ ตรงช่องของกลีบที่เราทำเอาไว้นะคะ1ค่ะเห็นไหมตัดโค้งค่ะ ตัดโค้งที่2ค่ะ เห็นไหมคะหัวแหลมท้ายแหลมนะคะตอนที่เราตัดเนี่ยเราโค้งมีดทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ เนี่ย นะคะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ ขวามือก็เหมือนกันค่ะ ตัดฉลุออกไปเลยค่ะเนี่ย นะคะ เราจะต้องโค้งมีดตลอด อันนี้คือการฝึกนะคะ การฝึกทำให้เราสามารถรู้จักการโค้งมีดนะคะ อันนี้คือเป็นพื้นฐานในการฝึกใช้มีดนะคะ ส่วนปลายยอดก็เหมือนกันค่ะ ตัดโค้งนะคะ แล้วก็เส้นกลางใบนะคะ เราก็ตัดโค้งเหมือนกัน หากึ่งกลางแล้วก็ตัดโค้ง ตัดให้พลิ้วนิดนึงนะคะ นะคะ ออกมาหนึ่งเส้นเหมือนกัน แล้วเราก็จะได้นะคะ อันนี้เรียกใบฉลุนะคะ เอาไปทำอะไรได้คะ ใส่สลัด จัดจานผลไม้ จัดจานสลัดทานได้เลยค่ะ เพราะว่าบาง จัดจานผลไม้ได้สวยงามนะคะ ส่วนของมีดแกะสลักนะคะ มีดแกะสลักใช้ได้หลายแบบมากเลยค่ะ เราต้องมีมีดสำหรับไว้ปอกด้วยนะคะ ไว้เกลาไว้ปอก แล้วก็อันนี้ก็มีดสำหรับใช้แกะดอกแกะใบนะคะ ส่วนอันนี้นะคะที่ Iceland หรือว่าที่อื่นที่มีขายนะคะ ก็ไปซื้อได้เลยตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะ สำหรับถ้ายังหามีดเล็กขนาดนี้ไม่ได้ก็ใช้มีดแบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ หลังจากเราแกะสลักเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาใบไม้นะคะ ก่อนที่เราจะนำมาใช้งานนะคะ ไปแช่น้ำเย็นนะคะ สักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เดี๋ยวหญิงนกจะเอาขึ้นจากน้ำให้ดูนะคะ ว่าเนี่ยสวยงามมากแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะสดชื่นนะคะ เนี่ย อันนี้คือแบบไม่มีก้านนะคะ แบบไม่มีก้าน อันนี้แบบมีก้านแต่ว่าให้หยักรอบนอกก่อนนะคะ แล้วก็อีกอันก็เป็นใบฉลุนะคะ ที่หญิงนกสอนให้ทุกคนได้ทำกันในวันนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ผลงานก็ออกมาแล้วสวยงามถูกไหมคะ หญิงนกลาทุกคนไปก่อนนะคะ หวังว่านะคะ การทำใบคลิปที่ 2 แล้วนะคะ คงมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่รักในงานศิลปะและเริ่มต้นจะแกะสลักนะคะ สำหรับงานแกะสลักในวันนี้หญิงนกนะคะ ขอยกเครดิตให้กับอาจารย์นุพร อาจารย์วลัยพร แล้วก็อาจารย์สุกัญญา แล้วก็อาจารย์พี่แส แล้วก็อาจารย์คนึงนิดนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ให้ความรู้ของหญิงนก เทรนหญิงนกเพื่อที่ได้รู้สึกโชคดีมากค่ะ ที่ได้เอาความรู้เหล่านี้มาส่งต่อให้กับคนอื่นที่มีความรักในงานวัฒนธรรมในเรื่องของการแกะสลักนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนอื่น เพื่อนคนที่เรารักที่เขาสนใจนะคะ ที่อยากจะทำงานแกะสลักกันนะคะ และอย่าลืมทำบ่อยๆนะคะ และอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะ สำหรับคนที่เริ่มต้นทำแล้วนะคะ สำหรับวันนี้หญิงนกลาทุกคนไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนมีความสุขในการชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจาก Iceland ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ